ผมคิดว่าหลายๆคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่คงจะต้องเคยเห็นและเคยดูการ์ตูนพวกนี้กันมาบ้างแต่ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็อาจจะไม่เคยเห็นหรือรู้ตอนจบของการ์ตูนพวกนี้ดังนั้นคลิปนี้ผมเลยจะมาพูดถึงตอนจบที่เป็นตอนสุดท้ายของการ์ตูนในตำนานเหล่านี้กันครับ งานคลิปนี้ผมขอเปิดด้วยการ์ตูน Flapjack ก่อนเลยละกันครับกับตอนปลาที่หลุดมาจากน้ำเรื่องราวของตอนจบนี้จะเปิดมาที่ Flapjack กำลังเล่นปลากับคานาเกอร์แล้วอยู่โรลี่ปูบเด็กก็โผล่มาจากนั้นพี่แกก็มาแจ้งข่าวกับทั้งคู่ครับว่าเจ้าของบาร์เปเปอร์เมนต์แลรี่มีเมนูลูกอมใหม่เรียกว่าลูกอมพันชิ้นแถมก็กำลังแจกให้ทุกคนกินฟรีแน่นอนทั้งคู่ก็ไม่มีทางพลาดรีบตรงไปยังร้านทันทีแต่ก่อนจะกินแลรี่ก็บอกครับว่าลูกอมเมนูนี้กินได้แค่คนละแก้วเท่านั้นตอนแรกมันก็ดูไม่มีอะไรแต่พอผ่านไปสักพักลูกอมนี้มันก็ทำทั้งคู่เกิดอาการเมาลูกอมซึ่งผมขอเสริมสักนิดนะครับว่าอาการเมาลูกอมเนี่ยตัวเรื่องก็เคยบอกเรามาก่อนแล้วนะครับว่ามันสามารถเกิดขึ้นได้เป็นเรื่องปกติถ้ากินลูกอมมากเกินไปอย่างตอนที่กัปตันกินเป็นถังจนเมาแล้วก็เกิดเสียสติขึ้นมาซึ่งพอลูกอมหมดฤทธิ์มันก็ทำให้รู้สึกไม่ดีครับกัปตันก็เลยเสนอว่าถ้าเป็นแบบนี้เราต้องไปกินอีกเพื่อถอนอาการแต่ก็จะถูกบับบี้เตือนครับว่าพวกเขาเนี่ยกินลูกอมเหมือนปลาที่กินน้ำเลยเดี๋ยวก็กลายเป็นปลากันหรอกแถมก็ยังย้ำอีกว่าการใช้ชีวิตในน้ำมันไม่ใช่ความคิดที่ดีเท่าไหร่ให้ทำอะไรแบบที่พอดีดีกว่าแต่โดยที่ลูกอมมันอร่อยมากสองคู่หูก็เลยอดใจไม่ไหวปลอมตัวเนียนเข้าไปกินแล้วกินอีกจนผ่านไปกี่แก้วก็ไม่รู้คิดดูครับขนาดแค่แก้วเดียวก็ทำพวกเขาเมาขนาดนั้นและถ้ามากขนาดนี้ก็ไม่ต้องสืบเลยว่าอาการจะหนักแค่ไหนแต่อย่างดีว่าทั้งคู่ก็ไม่ได้เป็นอะไรมากเท่าไหร่ครับแถมพอตื่นมาอีกวันก็ยังไปขอลูกอมเมนูใหม่นี้เพิ่มอีกโดยพอทั้งคู่ไปถึงบาร์เลดี้ก็มีท่าทีแปลกๆเฉยเลยครับแถมบอกพวกเขาอีกว่าพวกเขาไม่ใช่คนด้วยซ้ำทั้งคู่เลยงงครับว่าแลลี่พูดถึงอะไรแต่พอก้มลงไปดูขาตัวเองมันก็ดันกลายเป็นครีบไปแล้วทำให้พวกเขาก็ถูกชาวเมืองไล่ล่าและถูกไล่ให้ออกไปจากท่าเรือแห่งนี้ขนาดบับบี้ก็ยังเห็นด้วยเลยครับว่าพวกเขาต้องไปจากที่นี่ซะเพราะถ้าทั้งคู่อยู่ที่นี่ก็มีแต่ความตายที่จะรอพวกเขาเท่านั้นมันเลยไม่มีทางเลือกสำหรับพวกเขาเท่าไหร่ครับนอกจากที่ว่าจะต้องลงน้ำเท่านั้น และพอลงไปกัปตันเขาก็ยังแอบพกลูกอมมากินอยู่จน Flapjack ต้องเตือนครับว่าถ้าพวกเขาอยากหายจากอาการบ้าๆนี่ก็ต้องเลิกลูกอมซะก่อนที่ไม่นานทั้งคู่ก็ได้สังเกตเห็นครับว่ามีสัตว์ประหลาดมากมายจ้องจะเล่นพวกเขาส่งผลให้ทั้งคู่ต้องรีบไปหลบในบาร์ใต้น้ำและคณะเกอร์ก็รู้สึกปลงครับว่าอยู่ที่นี่ก็คงไม่แย่หรอกมั้งมีแต่ Flapjack นี่แหละที่ขอร้องอ้อนวอนกัปตันว่าให้หยุดกินลูกอมเถอะจะได้กลับบ้านกัน ซึ่งเมื่อ Flapjack พูดดังๆว่าพวกเขาต้องหยุดกินลูกอมกันมันก็ทำคนในร้านรู้สึกไม่พอใจโชคดีว่าอยู่มันก็ได้มีพวกมนุษย์เงือกมาช่วยพอดีเพราะมองว่าทั้งคู่เป็นพวกเดียวกับเขาก็จะพาทั้งคู่กลับไปที่รังของตัวเองและช่วยบำบัดอาการติดลูกอมให้พวกเขา เมื่อเวลาผ่านไปการบำบัดก็ดูจะได้ผลครับจากนั้นพวกมนุษย์เงือกก็ใช้ทั้งสองคู่ถอดเสื้อโชว์ครับเพื่อเป็นการแสดงสัญลักษณ์ปรากฏว่าพอถอดออกมาพวกเขาได้กลายเป็นปลาไปเฉยเลย พวกมนุษย์เนี่ยก็เลยพาสองคู่หูไปหาหมอเพื่อรักษาจนได้รู้ว่าอาการนี้เกิดมาจากการที่พวกเขาอยู่กับปลาหรือเล่นกับปลามากเกินไปจนติดหวัดปลาแบบที่เราเห็นในตอนต้นของตอนหมอเคยรักษาโดยการให้ทั้งคู่พักผ่อนจนทั้งคู่ก็หายดีและกลับมาเป็นปกติก่อนจะกลับขึ้นไปที่ท่าเรือได้อีกครั้งเมื่อทั้งคู่รู้แล้วว่าการกินลูกอมพันชิ้นมันไม่ได้มีผลกระทบให้กลายเป็นปลาก็เลยแอบปลอมตัวไปกินอีกแต่ครั้งนี้พวกเขาก็จะถูกจับได้ทำให้ทั้งคู่ก็บอกกับแลลี่ครับว่ากินมากๆมันไม่ทำให้พวกเขากลายเป็นปลาหรอกแลลี่เลยงงเลยย้ำว่าเกี่ยวอะไรกับเรื่องกลายเป็นปลาก่อนที่ผลข้างเคียงที่แท้จริงของลูกอมพันชิ้นก็จะเปลี่ยนให้ทั้งคู่กลายเป็นคนแบบสมจริงขึ้นมาและเพราะแบบนี้ทั้งคู่เลยถูกขับไล่ออกจากท่าเรือแบบจริงๆจังๆส่วนบ๊อบบี้ที่รู้สึกหดหู่ที่พวกเขาต้องจากไปนานก็เลยหยุดกินลูกอมไม่ได้และตอนก็จบลงที่ทั้งสามมุ่งหน้าสู่ทะเลเพื่อที่หวังว่าจะได้ไปหาที่อยู่ใหม่กัน ในมุมผมมันเป็นตอนจบที่ทั้งงงและไม่เข้าใจมากๆครับตอนแรกที่ผมเข้าใจเนี่ยคือคิดว่าทั้งคู่อาจจะแค่ฝันไปหรือเปล่าว่าตัวเองกลายเป็นปลาแต่พอผมกลับไปดูซ้ำอีกรอบมันไม่น่าใช่ฝันครับแต่ทั้งคู่เป็นปลาจริงๆส่วนลูกอมพันชิ้นผลข้างเคียงก็คือทำให้กลายเป็นคนสมจริงนี่แหละไม่ได้เกี่ยวกับการที่ทำให้กลายเป็นปลาและสาเหตุว่าทำไมตอนแรกผมถึงคิดว่ามันเป็นแค่ฝันเพราะตัวเรื่องมันก็เคยมีครั้งหนึ่งครับที่บางตอนก็เป็นแค่เรื่องเล่าเท่านั้นอย่างตอน Mechanical Genie ที่เนื้อหาของตอนนั้นเกี่ยวกับการที่พวกเขาต้องไปติดเกาะและไปแพ้พนันหุ่นจินนี่ทำให้พวกเขาต้องรับใช้มันแต่ว่าตอนจบพวกเขาก็ได้มาค้นพบความจริงที่ว่ามันเป็นเพียงของเล่นของเด็กทารกยักษ์เท่านั้นและแม้ตอนนี้จะดูแปลกและดูหลอนแต่ว่าตอนจบของตอนนี้เนี่ยครับมันก็มาเฉลยว่าเป็นเพียงแค่เรื่องเล่าเท่านั้นผมก็เลยรู้สึกแปลกใจนิดหน่อยที่ตอนจบของซีรีส์นี้มันได้เลือกจบแบบนี้ไปซะงั้น พอพูดถึงการ์ตูนเรื่องนี้มันมีอีกเรื่องนึงครับที่ผมนึกออกว่าช่วงหนึ่งเนี่ยมันเคยมีทฤษฎีเกี่ยวกับการ์ตูนเรื่องนี้และก็เรื่อง Adventure Time อยู่ที่มันโด่งดังเอามากๆโดยตัวทฤษฎีมันบอกไว้ว่าจริงๆแล้ว Flapjack กับ Adventure Time อยู่ในโลกเดียวกันครับแต่ว่าคนละสถานที่เพราะท่าเรือมันอยู่กลางทะเลเลยไม่ได้มีโอกาสมาเฉียดกันส่วนเกาะแคนดี้ที่กัปตันตามหามาตลอดก็คืออาณาจักรแคนดี้แม้มันจะดูเป็นเรื่องขำๆคล้ายกับหลายๆทฤษฎีที่คนคิดกันเล่นๆแบบเคอร์เรจเสียสติหรือยูโทเนียมเป็นซามูไรแจ็คแต่ว่าความพิเศษของทฤษฎีนี้คือในปัจจุบันนี้เนี่ยครับมันมีซีรีส์แยกของ Adventure Time ที่ชื่อว่า Fiona and Cake ที่พาเราไปตะลุย multiverse ต่างๆมันก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่งครับที่พิสโมเปลี่ยนมิติแล้วไปดูมิติของพวก Flapjack ถึงแม้จะไม่ได้จักรวาลเดียวกันตรงๆแต่ก็พอยืนยันได้ว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของ multiverse และทำให้ทฤษฎีนี้ของแฟนๆใกล้เคียงตามความเป็นจริงครับ ซึ่งพอฟังมาถึงจุดนี้ผมขอเสริมนิยามตอนจบของการ์ตูนสำหรับผมเลยแล้วกันนะครับตอนจบที่ผมหมายถึงคือตอนสุดท้ายที่ได้ออกอากาศแล้วเราอาจจะไม่ได้เห็นมันในรูปแบบนี้อีกผมขอบอกก่อนว่าการ cancel หรือตัดจบเนี่ยมันถือเป็นเรื่องปกติที่พบได้บ่อยมากครับในการ์ตูนอเมริกาบางเรื่องก็อาจจะโชคดีหน่อยที่ผ่านไปหลายปีถึงมีภาคใหม่แบบซามูไรแจ็คที่ถูกตัดจบไปตอนซีซั่น4ก่อนจะมีซีซั่น5ที่โหดเลือดสาดมาจบตำนานที่สร้างไว้มันก็โชคร้ายหายไปเลยกลายเป็นตำนานที่ถูกลืมเลือนเช่นรหัสลับเด็กข้างบ้านหรือเจเนเรเตอร์เล็กส่วนเหตุผลมันก็มีมากมายครับในการตัดจบเช่นบางเรื่องก็จบสมบูรณ์แล้วบางเรื่องมันทำยอดไม่ดีไม่ก็แค่อยาก reboot แบบ Teen Titans แต่ว่าจุดสิ้นสุดบางทีมันก็ไม่ใช่เรื่องแย่ซะทีเดียวครับเพราะมันเป็นต้นกำเนิดสิ่งใหม่ๆดูจากภาพนี้ก็ได้ที่ทีมงานที่เคยทำเรื่อง Flapjack พวกเขาก็ได้ออกไปต่อยอดและสร้างผลงานที่กลายเป็นตำนานไว้มากมายผมเชื่อเลยว่าต่อให้ทุกคนที่ไม่ได้ดูการ์ตูนบ่อยแต่ก็ต้องรู้จักสักเรื่องที่อยู่ใน list นี้แน่นอนส่วนตัวผมชอบ Regular Show ที่สุดเลยครับยังไงไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหน Flapjack สำหรับผมมันเหมือนเป็นการ์ตูนที่ทดลองอะไรหลายอย่างมากครับความคิดสร้างสรรค์ก็จัดเต็มวิธีการทำแอนิเมชันก็มีเอกลักษณ์ใส่ทั้งของจริงใส่ทั้งเทคนิคต่างๆที่นอกจากการวาดเข้ามาร่วมด้วยแถมพล็อตแต่ละตอนคือโคตรหลุดโลกและสอดแทรกข้อคิดดีๆเอาไว้มากมายถ้ามีโอกาสและเวลาผมเองก็อยากแนะนำให้ทุกคนย้อนกลับไปดูเรื่องนี้ครับ บทสุดท้ายของลัมปัส เผื่อใครจำเรื่อง Camp lazlo ไม่ได้นะครับผมขอเล่าสรุปคร่าวๆกันสักนิดคือการ์ตูนเรื่องนี้มันจะบอกเล่าเรื่องราวของลูกเสือลาโลกับเพื่อนๆในค่ายลูกเสือแคมป์คิดนี่ที่จะมีหัวหน้าหมู่อย่างลัมปัสกับผู้ช่วยของเขาชื่อฟลิงแมนคอยดูแลซึ่งเนื้อหาของตอนนี้มันจะเริ่มมาจากที่เป็นวันซักผ้าทำให้หัวหน้าหมู่ลัมปัสบ่ายเบี่ยงที่จะไปแต่พอบิดมานานแล้วครั้งนี้เขาเลยต้องพาพวกลูกเสือไปซักผ้าจริงๆหลังซักเสร็จเนี่ยครับไม่รู้พี่แกไปซักผ้าหรือผ่านสนามรบกันแน่เนื่องจากสิ่งนี้มันก็ทำเขาถึงขั้นช็อกมากๆจนพูดอะไรไม่ออกแม้ตอนนั้นจะมีฟลิงแมนคอยช่วยปลอบแต่ต่อมาเขาก็จะยิ่งช็อกกับสติหลุดไปอีกเมื่อรู้ว่าถุงเท้าตัวเองหายไประหว่างการซักผ้าทำให้เริ่มอาละวาดขึ้นมาจากนั้นลัมปัสก็เลิกเขียนจดหมายประชดชีวิตบอกลากับฟลิงแมนว่าตัวเขาจะหนีเข้าป่าและจังหวะนั้นลัมปัสก็ได้บังเอิญทำหมึกตกใส่เท้ามันเลยทำให้เขาเกิดไอเดียดีๆขึ้นมาได้ที่คิดจะเริ่มใช้สีทาตัวแทนที่จะต้องเสียเวลาไปใส่เสื้อผ้าแรกๆเขาก็ทดลองด้วยการเอาไปโชว์กับลูกเสือในค่ายก่อนเลยครับและไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไรไม่มีใครสังเกตหรือจับผิดเขาแถมพอลาโลจับสังเกตได้แทนที่ทุกคนจะรังเกียจกลับกลายเป็นว่าทุกคนต่างชอบไอเดียนี้มากเพราะมันประหยัดเวลาชีวิตทำให้ไม่ว่าจะเป็นลูกเสือเป็นชาวเมืองพวกเขาก็ต่างพากันทำตามลัมปัสทั้งหมดจนพอได้รับความสนใจมากๆเข้าและถึงขั้นถูกเชิญไปพูดบนเวทีแน่นอนครับลัมปัสก็พูดอวยตัวเองยกใหญ่ยังไม่พอแค่นี้นะครับถ้าผมพูดไปใครจะเชื่อว่าไอเดียประหยัดเวลาซักผ้าของลัมปัสมันจะให้ผู้คนมีเวลาว่างจัดถึงขั้นสามารถสร้างเครื่องข้ามเวลาได้เลยนอกจากนี้พวกลูกเสือจากในอนาคตก็ยังมายกยอชื่นชมเขาเพราะในเวลานั้นด้วยการคิดค้นวิถีแห่งการไม่ซักผ้าทำให้พวกเขามีเวลาว่างมากขึ้นจนสามารถไปคิดค้นวิธีแก้ปัญหาของโลกได้เช่นความอดอยากลัมปัสเลยถูกยกเป็นผู้ยิ่งใหญ่แห่งยุคส่งผลให้พวกเขาเลือกย้อนเวลากลับมาเพื่อมอบรูปปั้นแต่ว่าเรื่องไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเพราะฝนมันดันตกลงมาและล้างฝีที่อยู่บนตัวทุกคนทั้งหมดชาวเมืองก็เลยคิดได้ว่าไอเดียของลัมปัสมันเป็นไอเดียที่ห่วยแตกสิ้นดีก่อนที่ต่อมามันก็จะมีตัวละครปริศนาโผล่มากลางวงเพื่อมาบอกกับทุกคนว่าลัมปัสขังเขาไว้ในตู้ทั้งช่วงหน้าร้อนแถมที่สำคัญกว่าคือตัวลัมปัสมันไม่ใช่หัวหน้าหมู่ตัวจริงเป็นเพียงแค่คนที่แอบอ้างปลอมตัวมาเท่านั้นซึ่งแทนที่ลัมปัสจะปฏิเสธเขากลับยอมรับฟังงานว่าตัวเองไม่ใช่หัวหน้าหมู่จากนั้นพี่แกก็จะโดนเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลบ้ามาจับตัวไปแบบงงๆส่วนลูกเสือทุกคนก็อึ้งกันไปหมดเพราะนั่นหมายความว่าทั้งช่วงหน้าร้อนตลอดที่ผ่านมาพวกเขาติดอยู่กับคนไข้จากโรงพยาบาลบ้าที่ปลอมตัวมาตลอดมีเพียงแค่ลาโลคนเดียวที่ยังคงมองโลกในแง่ดีและรอไม่ไหวแล้วเชื่อกลับมาเข้าค่ายอีกครั้งในปีหน้า พอได้ดูตอนจบแล้วกลับไปดูใหม่ตั้งแต่ต้นมันทำผมเปลี่ยนความคิดที่มีต่อลัมปัสไปหมดเลยกลายเป็นว่าทั้งซีรีส์เราแค่กำลังดูคนบ้าที่หลบหนีจากโรงพยาบาลบ้ามาเนียนปลอมตัวเป็นหัวหน้าหมู่เพื่อมาอยู่กับเด็กๆในค่ายมันเลยเป็นการอธิบายนิสัยที่แปลกๆหรือความมึนของลัมปัสได้ดีเลยครับว่าทำไมพี่แกถึงทำอะไรแปลกๆตลอดแค่คิดก็หลอนละแต่ก็มีอีกทฤษฎีหนึ่งครับที่คนชอบพูดถึงเหมือนกันคือลัมปัสเขาอาจจะเคยเป็นหัวหน้าหมู่ตัวจริงมาก่อนแต่เพราะด้วยเหตุผลบางอย่างเขาเลยโดนปลดออกมาอาจจะเป็นเพราะความไม่ปกติของตัวเขาผมขอยกเป็นเหตุการณ์หนึ่งแล้วกันครับที่เขาต้องการจะดูดาวหางที่มันผ่านมาทุกๆ 50,000 ปีที่แม่ตั้งชื่อตามเขาและพอฟลิงแมนบอกว่าจะชวนลูกเสือมาดูด้วยลาปัสก็เกิดอาการโกรธขึ้นมาทันทีเพราะเขามองว่าดาวหางนี้เป็นดาวเฉพาะของเขาเท่านั้นแต่เขาก็ดันมาโดนลาสโลกวนทำให้เกิดสติแตกขึ้นมาถ้าไม่ใช่เกี่ยวกับอาการทางจิตมันก็คงต้องเป็นปัญหาเกี่ยวกับการควบคุมอารมณ์แน่นอนครับและยิ่งต้องไปอยู่กับลูกเสือที่มีความอยากรู้อยากเห็นตลอดเวลาและที่สำคัญคือโคตรน่ารำคาญถ้าเกิดหัวร้อนแล้วไปใส่เด็กขึ้นมาผมว่ามันน่าจะมีปัญหามากๆครับและนี่มันก็จะเป็นเหตุผลที่เขาถูกปลดออกก็ได้ครับก็เลยจับหัวหน้าหมู่คนใหม่ไปขังตู้ไว้ต่อมามันก็มีอีกหลักฐานหนึ่งที่น่าสนใจครับคือเรื่องมันเคยบอกไว้ว่าลัมปัสได้รับการสืบทอดค่ายมาจากปู่ทวดของเขามันก็น่าจะมีแนวโน้มยิ่งขึ้นไปอีกที่เขาต้องเคยเป็นหัวหน้าหมู่มาก่อนซึ่งก็อย่าเชื่อที่ผมพูดมากครับเพราะทั้งหมดที่ผมพูดมันก็เป็นแค่ทฤษฎีเท่านั้น โอเคกลับมาที่ตอนจบของเราดีกว่าครับอีกอย่างที่ผมรู้สึกชอบในตอนนี้มากๆคือเอาปัญหาที่พบเจอในชีวิตประจำวันมาทำเป็นพล็อตแบบการซักผ้าที่น่ากว่าคือพอไม่ต้องเสียเวลาซักผ้าทุกคนเลยมีเวลาทำอย่างอื่นมากขึ้นจนสามารถสร้าง time machine ได้คือการ์ตูนในค่าย CN เนี่ยครับการจบแต่ละเรื่องผมมองว่ามันมีเอกลักษณ์มากที่ทำคนจดจำได้มากซะยิ่งกว่าตัวเรื่องอีกครับผมเชื่อได้ว่าหลายๆคนที่ไม่เคยดู Camp lazlo หรือดูผ่านๆแค่ไม่กี่ตอนถ้าเกิดได้รู้ตอนจบของตอนนี้มันก็จะคงกลายเป็นภาพจำของเรื่องไปเลยด้วยซ้ำแถมยังมีการใส่ Easter egg จากตัวละครค่ายอื่นมาด้วย ความจริงผมก็แอบเสียดายนะครับที่เรื่องนี้ไม่ได้รับการพูดถึงเท่าที่ควรถามว่ามีคนรู้จักไหมผมว่าก็เยอะระดับหนึ่งแต่ถ้าให้ดูจริงๆทุกตอนจนถึงขั้นชอบมากๆผมว่ามีน้อยมากที่จะดูเรื่องนี้จนจบคือหลังจากตอนนี้การ์ตูนเรื่องนี้ก็เหมือนหายลืมไปเลยครับนานๆทีจะเห็นคนพูดถึงสักครั้งส่วนมากคนก็มาพูดถึงตอนจบมากกว่าแน่นอนก็รวมถึงผมด้วยมันเลยดูเหมือนมีแค่ตอนจบนี่แหละที่ทำให้คนพูดถึงกันผมว่าถ้าเรื่องนี้มันจบแบบจืดๆแบบปกติเรื่องนี้มันคงถูกลืมไปจริงๆ ทุกสิ่งที่เปลี่ยนแปลงก่อนจะเข้าสู่ตอนจบอันนี้ผมต้องขอย้อนความถึงนางเอกในตอนนี้ก่อนครับอย่างเทอร่าเพราะในเรื่องในตอนจบมันจะย้อนปมกลับไปที่เธอโดยเทอร่ามีชื่อจริงว่าทาร่ามาคอฟแต่ผมจะขอเรียกว่าเทอร่าแทนนะครับตามทีนไททันทุกคนจะได้ไม่งงกันเพราะด้วยความที่ทีนไททันมันจะมีการตีความตัวละครใหม่รวมถึงไม่ได้เอาบอร์ดแบบดั้งเดิมมาเป๊ะๆมันก็เลยอาจจะทำทุกคนงงได้เช่นจริงเนี่ยคือตัวอย่างที่ดีเลยครับถ้าผมเอารูป2รูปนี้คนที่ไม่เคยดู DC แล้วบอกว่าตัวละครเดียวกันหลายๆคนคงไม่เชื่อผมแน่นอนซึ่งภายในทีนไททันเทอร่าก็เป็นฮีโร่ที่ผ่านทางมาครับและเธอมีปัญหาส่วนตัวคือไม่สามารถควบคุมพลังได้มันเลยทำให้เธอต้องย้ายไปที่อื่นบ่อยๆไม่งั้นพลังเธอมันจะไปสร้างภัยพิบัติและทำคนเดือดร้อนพอเธอได้มาเจอพวกทีนไททันทั้งหมดก็ต้อนรับเธอเป็นอย่างดีเลยครับโดยเฉพาะพี่บีทเราที่ดูจะต้อนรับเป็นพิเศษทำให้ด้วยความสนิทใจเธอก็ถึงขั้นยอมบอกความลับตัวเองเลยที่ควบคุมพลังไม่ได้จากนั้นก็ขอให้บีทบอยสัญญาว่าจะไม่บอกใคร ต่อมาเมื่อเวลาผ่านไปมันก็มีเหตุการณ์ที่เฟรสก่อการร้ายขึ้นพวกเหล่าทีนไททันเลยต้องไปจัดการโดยที่จริงๆสาเหตุการก่อการร้ายเนี่ยมันก็เป็นเพียงแค่แผนบังหน้าเฉยๆเพื่อหาทางมาคุยกับเทอร่าเกี่ยวกับเรื่องจุดอ่อนและการควบคุมพลังไม่ได้แถมยังมาชักจูงเธออีกว่าเขาจะช่วยสอนเธอแต่ก่อนที่จะได้คุยอะไรไปมากกว่านี้พลังของเทอร่ามันก็นำมาควบคุมไม่ได้อีกซึ่งโชคยังดีที่บีทบอยมาเจอและช่วยเธอสงบสติลงได้ และเหมือนทุกอย่างจะจบดีนะครับเพราะเธอกำลังจะได้เป็นสมาชิกคนที่6แต่ว่าด้วยความฉลาดของโรบินเขาเลยคิดวิเคราะห์และคิดออกเองถึงจุดอ่อนของเทอร่าว่าเธอมีปัญหาในการควบคุมพลังตัวเองส่งผลให้เทอร่าก็เกิดเดือดขึ้นมาเนื่องจากคิดว่าบีทบอยผิดสัญญาทำให้เธอเลือกจะหนีออกไปทั้งแบบนั้น หลังผ่านไปสักพักอยู่ๆเทอร่าก็จะกลับมาหาทุกคนครับแถมสามารถคุมพลังได้แล้วมันดูแปลกๆใช่ไหมครับที่ผ่านไปไม่ได้นานมากแต่เธอกลับควบคุมพลังได้อย่างเซียนซะงั้นแน่นอนอย่างที่ทุกคนคิดกันครับความลับมันก็คือเฟรสที่ช่วยเธอเพื่อเธอกลับเข้าทีมมาแทรกซึมเหล่าไททันจะได้เปิดโอกาสให้เขาจัดการทุกคนได้และช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เทอร่าเริ่มสติแตกครับเธอเริ่มไม่แน่ใจว่าจะเชื่อใครไม่รู้จะทำยังไงดีเพราะแม้แต่บีทบอยก็ยังปฏิเสธเธอเทอร่าเลยกลายเป็นวายร้ายและเป็นศัตรูของทีนไททัน ถึงแม้ในเวลาต่อมาเทอร่าก็เปลี่ยนใจเลิกสู้แล้วแต่เฟรสที่คุมเธอก็พยายามบังคับร่างกายควบคุมเทอร่าให้ต่อสู้ไปเรื่อยๆจนพอทุกคนในทีนไททันมาถึงและใช้พลังมิตรภาพในการพูดมันก็ทำให้เธอหลุดจากการควบคุมของเฟรสได้ในที่สุดทว่าพลังของเทอร่าที่ใช้ไปในช่วงก่อนหน้านี้มันก็ทำให้ภูเขาไฟระเบิดครับและผลกระทบก็คือทำลายเมืองทั้งเมืองเลยสุดท้ายเทอร่าก็เลือกทำสิ่งที่เธอควรทำมาตั้งนานคือการเป็นฮีโร่ช่วยเหลือเพื่อนๆช่วยเหลือผู้คนถึงแม้จะต้องแลกกับชีวิตเธอก็ตามการเสียสละในครั้งนี้มันทำให้เทอร่ากลายเป็นหินครับเรียกได้ว่าช่วงซีซั่น2เนื้อหาหลักของตอนมันจะเน้นไปที่เทอร่าเลยจากทีนไททันคนที่6สู่ศัตรูที่เป็นบอสใหญ่คู่กับเฟรสคือไอ้ความสัมพันธ์เฟรสกับเทอร่าส่วนมากผู้สร้างเขาจะมาตีความทำให้ทั้งคู่มาคู่กันตลอดไม่ก็ร่วมมือกันผ่านการที่เฟรสจะใช้วิธีควบคุมการโน้มน้าวการบิดเบือนความจริงทำให้เทอร่าสับสนเพื่อควบคุมเธอครับอย่างของภาพ movie Teen Titans U Does Contact ก็พล็อตเรื่องคล้ายๆทีนไททันนี่แหละที่ทำให้การแทรกซึมเข้าทีมถูกเฟรสหลอกใช้แล้วค่อยกลับตัวช่วยเหลือเพื่อนๆเท่าที่ผมจำได้พวกคอมมูต่างประเทศจะชอบล้อเลียนเฟรสกันครับถึงเรื่องที่เขาชอบเลงวัยรุ่นเป็น Predator เป็นพวกนักล่าไม่ว่าทั้งเลเว่นทั้งเทอร่าผมจำได้เลยมันมีมุกหนึ่งที่ผมชอบมากประมาณว่าเสียดายนะที่เฟรสไม่ได้เล็งสตาร์ไฟไว้เราเลยอดดูเอเลี่ยนปะทะ Predator เลย ย้อนความกันไปเยอะพอสมควรละงั้นตัดมาที่ตอนปัจจุบันกันดีกว่าครับหลังจากออกนอกเมืองไปทำภารกิจกับฮีโร่คนอื่นพวกเขาที่เพิ่งเข้าเมืองก็ได้สังเกตว่าอะไรหลายๆอย่างมาดูเปลี่ยนแปลงไปไม่ว่าจะทางร้านหนังสือร้านอะไรหรือร้านอะไรก็ตามที่เคยมีมันก็ดูเปลี่ยนไปจนแทบจำไม่ได้บางอันก็ปิดบ้างบางอันก็ถูกเปลี่ยนบ้างแถมเรื่องแย่กว่าคือพวกเขาได้ไปเจอสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งเข้าที่เข้ามาโจมตีทุกคนทำให้ทางทีมต้องร่วมมือกันสู้ซึ่งตอนนั้นอยู่ๆบีทบอยเขาก็ได้ไปเห็นสาวคนนึงที่หน้าตาคล้ายเทอร่าที่ควรจะยังต้องเป็นหินอยู่ แน่นอนตอนนี้พี่บีทเรามี2ทางเลือกคือ1ช่วยเพื่อนกับ2คือไปตามหาสาวใช่ครับเขาเลือกสาวจากนั้นก็รีบไปเช็คสถานที่ที่เทอร่าได้จากไปและกลายเป็นหินปรากฏว่าเธอดันหายไปซะงั้นเรื่องนี้มันเลยทำเขาคิดไม่ตกพร้อมรีบเอามาบอกเพื่อนๆว่าเขาได้เห็นเทอร่าอยู่ตรงริมถนนส่วนรูปปั้นก็หายไปแล้วด้วยพอได้ฟังบีทบอยก็ไม่ค่อยมีใครอยากเชื่อหรอกครับว่าเธอจะฟื้นคืนชีพกลับมาได้จากสภาพหินโดยไม่มีเหตุผลเนื่องจากทั้งการใช้เวทมนต์ของเลเว่นก็ไม่ได้ผลหรือไฟบอร์ดที่ใช้ความสามารถทางวิทยาศาสตร์มันก็ไม่ได้ผลเหมือนกันซึ่งถึงทุกคนจะคิดแบบนั้นแต่พี่วิทย์เราก็ยังไม่ได้ถอดใจและก็เริ่มตามหาเทอร่าและเหมือนฟ้าจะเป็นใจเฉยเพราะไม่นานนักเขาก็ได้ไปเจอกับเทอร่าเข้าจนได้ทำให้รีบวิ่งเข้าไปคุยไปทักทายแต่ก็ไม่รู้ทำไมเทอร่าทำเหมือนไม่รู้จักและบอกจำเขาไม่ได้ซะงั้นแต่มันก็ยังมีโอกาสอยู่ครับเพราะเธอก็ได้มาตอบตกลงว่าจะลองไปคุยกับบีทบอยเมื่อได้จังหวะดีแบบนี้เขาก็แสดงความเป็นตัวเองรวมถึงเล่าเรื่องต่างๆในสมัยก่อนที่เพิ่งรู้จักกันให้เทอร่าฟังทั้งหมดแต่ไม่ว่าจะเล่าให้ฟังมากแค่ไหนพาไปดูสถานที่เยอะแค่ไหนเทอร่าก็จำอะไรไม่ได้แม้แต่นิดเดียวเลยครับทำให้บีทบอยก็เลือกไปหาความจริงด้วยตัวเองและเขาก็ได้พบเข้ากับเฟรสที่ก็ให้คำใบ้ว่าแค่เธอไม่อยากจดจำและไม่อยากพบพวกทีนไททันอีกแล้วและก็ไม่ตอบคำถามอะไรบีทบอยเลยว่าตัวเขาได้เอาพลังหรือลบความทรงจำเธอไปหรือเปล่า ต่อมาบีทบอยก็จะเลือกไปคุยเปิดใจกับเทอร่าว่าจริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ตามตื้อไปตามตื้อมาเธอก็ให้เวลาเขาพูด2นาทีบีทบอยก็รีบเข้าประเด็นทันทีว่าเขารู้ว่าเธอคือเพื่อนคือทีนไททันและบอกว่าเธอไม่ควรมาอยู่ที่นี่แต่เทอร่าก็ยังคงปฏิเสธเสียงแข็งอยู่ดีครับรวมถึงบอกด้วยว่าเธอไม่ใช่เทอร่าบีทบอยเขาเลยไม่เข้าใจว่าทำไมมันต้องเป็นแบบนี้ทำไมมันกลับไปเป็นเหมือนเดิมเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้ทั้งที่ตอนนั้นเธอก็มีความสุขดีก่อนที่บีทบอยก็จะเลือกให้วิทยุสื่อสารทีมกับเธอครับเอาไว้เวลามีปัญหาและอยากให้เขาช่วยซึ่งเทอร่าก็ยังยืนยันที่จะปฏิเสธเหมือนเดิมจากนั้นเธอก็พูดกับบีทบอยว่ามันเปลี่ยนไปแล้วเธอมองว่าทุกอย่างมันกลายเป็นแค่ความทรงจำหมดแล้วตัวเธอไม่สามารถไปกับเขาได้เพราะเธอไม่ใช่ทีนไททันเธอไม่ใช่ฮีโร่หรืออะไรทั้งนั้นเป็นเพียงแค่เด็กผู้หญิงคนหนึ่งจากนั้นเทอร่าก็จะเลือกหายไปท่ามกลางผู้คนทิ้งบีทบอยไว้ให้ยอมรับความจริงอันน่าเจ็บปวดและสุดท้ายเขาก็เลือกกลับไปทำหน้าที่ฮีโร่ของตัวเอง สำหรับผมมันเป็นหนึ่งในตอนจบที่โคตรใจหายเลยจริงๆหลังจากตอนนี้มันจะมีอีกตอนที่เป็น movie ครับที่เหล่าทีนไททันได้ไปโตเกียวแต่ผมมองว่ามันเป็นตอนพิเศษหรือตอนเสริมมากกว่าผมเลยจะยึดตอนจบของซีรีส์เป็นหลักนะครับส่วนในด้านของเทอร่าผมตีความไว้ว่าเฟรสอาจจะเป็นคนช่วยเธอมาหลังเหตุการณ์ของไทกอนซึ่งเธอก็อาจจะสูญเสียความทรงจำจากการที่กลายเป็นหินไม่ก็ถูกเฟรสลบความทรงจำจนกลายเป็นเด็กสาววัยรุ่นทั่วๆไปถ้าว่าตอนสุดท้ายเธอก็อาจจะจำเรื่องราวได้เพราะบีทบอยที่พยายามช่วยฟื้นความทรงจำแต่พอเธอยิ่งนึกออกเธอก็ยิ่งเลิกปฏิเสธมันเนื่องจากมองว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้วและมันก็กลายเป็นแค่ความทรงจำเท่านั้นไม่ว่าเรื่องนั้นมันจะดีหรือแย่แม้มันจะเป็นตอนจบที่ทำให้รู้สึกใจหายและไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ผมกลับประทับใจกับมันมากครับมันไม่ใช่ความรู้สึกแย่ที่ไม่ดีนะแค่รู้สึกว่างเปล่ากับรู้สึกเหงาที่มันทำให้ผมได้ย้อนคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันย่อมเปลี่ยนแปลงและจบลงเสมอแถมมันไม่มีสัญญาณเตือนไม่มีการรู้ล่วงหน้าคือมันแค่เปลี่ยนแค่จบไปทั้งแบบนั้นแบบที่เราไม่ได้มีโอกาสได้บอกลาหรือทำใจยอมรับเหมือนช่วงแรกที่ตอนแสดงให้เราดูว่าร้านต่างๆก็ปิดและเปลี่ยนกันไปหมดจนจำไม่ได้มันไม่มีอะไรที่อยู่ตลอดไปทุกสิ่งมันต้องเปลี่ยนแปลงเสมอไม่ว่าเราจะชอบหรือไม่รับมันได้หรือเปล่า แน่นอนในชีวิตจริงเรา Teen Titans ก็ถูกเปลี่ยนด้วย และกลายมาเป็น Teen Titans GO แทน ผมว่าในบ้านเราอาจจะไม่ค่อยพูดถึงกันเท่าไหร่ แต่เท่าที่ผมจำได้ เรื่องนี้มันคือหนึ่งในการ์ตูนที่โดนคนด่ามากที่สุดของค่าย CN เลยครับ ใครที่คิดว่าเบ็นเทน reboot โดนหนักแล้ว ผมกล้าพูดได้เต็มปากเลย ว่าการสาปส่งการด่าเรื่องนี้ มันไม่ได้ครึ่งของ Teen Titans GO ช่วงโดนด่า peak ๆไม่ใช่เพราะมันห่วยนะครับ โอเคมันอาจจะมีบ้างบางส่วน ถ้าไปเทียบกับต้นฉบับ แต่ถ้าโดยรวมคุณภาพการ์ตูนก็ไม่ได้ถือว่าแย่เลย เพียงแค่แฟนๆรู้สึกรับไม่ได้กับเกียรติทางค่าย ที่เขาเลือกเปลี่ยนแนวทางไปขายเด็ก และโยนต้นฉบับลงทิ้งถังขยะ และทุกคนลองดูในยุคนั้นครับ มันมีการ์ตูนอะไรบ้าง โอ้โห ทั้งกัมบอล Regular Show Adventure Time ที่คุณภาพระดับตำนานกันทั้งนั้น ไม่แปลกใจครับพอเอาไปเทียบมันจะดูด้อยกว่าแทบทุกด้าน ซึ่งประเด็นผมพูดไปเกี่ยวกับ Teen Titans GO เนี่ยพอหยิบมาคุยในตอนนี้ มันก็ค่อนข้างเก่ามากแล้วนะครับ ที่จะเหมารวมบอกว่าทุกคนยังเกลียด Teen Titans GO อยู่ เพราะ Teen Titans GO มันก็มีอายุเป็น10 ปีแล้ว เขาก็เลิกด่ากันหมดแล้วบางคนอาจจะเปิดใจดูด้วยซ้ำบางตอน ถึงมันเป็นการ์ตูนขายเด็ก แต่ด้วยความที่มันมักล้อ DC มันก็จะมีมุกดีๆ ที่หลุดมาพอทำให้ขำบ้าง เช่นล้อโจ๊กเกอร์ ล้อการตายพ่อแม่โรบิน แถมล่าสุดมันก็มีคนทำมีมเรื่องนี้อีกครับ แบบโรบินฟาดเข่าวอลลี่เวสโรบินโซโล่1% verse ฉากบีทบอยแจกนม เป็นการยืนยันได้เลย ว่ามันไม่ได้ถูกเกลียดจากแฟนๆหนักขนาดนั้นอีกแล้วเหมือนตอนฉายช่วงแรกๆ อันที่จริงเราจะโทษค่ายอย่างเดียวก็ไม่ได้หรอกครับ เพราะบริษัทก็ต้องทำกำไร หากำไรเป็นเรื่องปกติ และช่วงนั้นมันก็ดันมีข่าวมาว่า Teen Titans มันไม่ได้ทำเงินมากขนาดนั้น ต่อมาพอลองเปลี่ยนเป็น Teen Titans GO มันก็เริ่มทำเงินทำยอดขายของเล่นได้ ส่งผลให้ไฟเขียวทำต่อยาวๆ ซึ่งก็นั่นแหละ ความจริงของธุรกิจ คืออะไรที่ฟาร์มเงินได้เยอะ มันย่อมต้องมีสินค้าคล้ายๆกันออกมา เพราะ Teen Titans GO มันก็เป็นเหมือนจุดเริ่มต้นอีกอย่างหนึ่งเลยครับ ที่ทำให้ค่ายเลือกตัดสินใจกลับมา reboot การ์ตูนเก่าๆทั้งหลาย ที่หลายๆคนยังด่ากันเลยครับว่าทำมาทำไม แต่ก็ใช่ว่า Teen Titans ต้นฉบับจะหายไปถาวรนะครับ เนื่องจากก็กลับมา crossover กับ Teen Titans GO ที่เป็นภาค movie ที่หยิบเรื่องนี้มาปัดฝุ่นใหม่ โดยเล่าเป็นลักษณะ multiverse มันอาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้น แต่ก็พอทำให้หายคิดถึงได้บ้าง เคอร์เรตผู้ดีพร้อม ในตอนนี้จะเปิดมาที่ตัวเคอร์เรตกำลังซ่อมรถและทำผิดพลาดทำให้อูทิสเข้ามาตำหนิตัวเขา เนื่องจากนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่เคอร์เรตทำอะไรผิดพลาด ซึ่งนอกจากการด่าอูทิสยังพูดเพิ่มเติมอีกว่าเคอร์เรตเขาควรเข้าโรงเรียนฝึกสิ่งที่ถูกต้อง และอยู่กับคนที่สามารถสอนให้เขา perfect ได้ ก่อนที่ไม่นาน อูทิสก็รีบวิ่งเข้าบ้านไปเพราะได้ยินว่าแต่ที่สั่งมาถึงพอดี ส่วนเคอร์เรตที่ตามมาทีหลังก็ถูกอูทิสบอกให้ไปตั้งน้ำมันบนเตา พร้อมกำชับให้เขาทำให้ถูกต้องด้วย จังหวะนั้นเมอร์เรียลชวนให้เคอร์เรตไปทำบาคาวากัน แต่ไม่ว่าจะพยายามมากแค่ไหน สุดท้ายเคอร์เรตเขายังคงทำผิดพลาดเหมือนเดิมอยู่ดี ต่อมาเมื่อเมอร์เรียลสั่งให้ไปเรียกอูทิสอยู่ๆก็มีหญิงแก่ปริศนาโผล่มาต่อว่าเขา แต่พอไปบอกกับเมอร์เรียลเธอก็ไม่ได้สนใจเท่าไหร่ และหลังเธอออกไป หญิงแก่คนนั้นก็ปรากฏตัวมาอีกครั้ง แถมครั้งนี้เธอยังสั่งสอนเคอร์เรตเพื่อเปลี่ยนให้เขาสมบูรณ์แบบขึ้น ทั้งเดินตัวตรง พูดให้ชัด ต่อหอไอเฟลด้วยไม้จิ้มฟัน ซึ่งเคอร์เรตที่พยายามทำให้ได้ มันก็ยังไม่สมบูรณ์แบบอยู่ดี เธอเลยพาเขาไปดูนักเรียนคนก่อนของเธอ จากนั้นเธอก็ได้เคอร์เลตให้ไปพักผ่อน ซึ่งพอเขาหลับไปสักพัก มันก็มีเพียงแต่ฝันร้ายที่ถาโถมเข้ามาไม่หยุดทำให้เขานอนไม่หลับจนถึงเช้า เมื่อถึงคาบเรียน ครูคนนั้นก็ได้บอกกับเขาว่า วันนี้จะมีการสอบวัดผลครั้งสุดท้าย เคอร์เลตเลยขอไปเข้าห้องน้ำเพื่อเตรียมตัว และระหว่างกำลังแปรงฟันอยู่ มันก็มีปลาตัวหนึ่งโผล่ขึ้นมา พร้อมพูดกับเขาว่ามันมีสิ่งใดที่สมบูรณ์แบบ และเคอร์เลตก็งดงามในแบบที่เขาเป็น นอกจากนี้ตัวเคอร์เลตสามารถใช้ความไม่สมบูรณ์แบบในตัวทำอะไรก็ได้ แรกๆ เขายังไม่เข้าใจคำพูดจากปลาปริศนามากนัก แต่พอได้เห็นเมอร์เรลกับอูทีสที่มีความสุขกับสิ่งที่พวกเขามีและได้ทำ ถึงแม้สิ่งนั้นมันไม่ได้ดีพร้อมหรือสมบูรณ์แบบทำให้เคอร์เลตปลดล็อกความคิดตัวเองได้ทันที และเข้าใจว่าไอ้ความสมบูรณ์แบบที่เขาตามหา มันไม่มีอยู่จริง ชีวิตเรามันไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบทุกอย่างก็ได้ จากนั้นเขาเลยไปทำข้อสอบที่ครูให้ อย่างการวาดเลข 6 ให้สมบูรณ์แบบที่สุด ซึ่งแทนที่เขาจะเขียนตัวเลข เคอร์เลตกลับเลือกวาดรูป และพับกระดาษเป็นเลข 6 แทน จนครูคนนั้นก็ทนไม่ไหวกับเคอร์เลตเนื่องจากเขาไม่สมบูรณ์แบบและร่างสลายไป โดยในตอนจบเนี่ยครับพอไม่ต้องพยายามเป็นอะไรที่สมบูรณ์แบบ เคอร์เลตเลยมีความสุขมากๆ กับปัจจุบันที่เขามีอยู่ สำหรับตอนนี้ก็เป็นการปิดจบเคอร์เลตโดยสมบูรณ์สำหรับผมมันเป็นตอนที่ทั้งน่ากลัว สร้างสรรค์ และมีความหมายที่ดีมากครับ คือมันเอาองค์ประกอบที่ดีๆของเคอร์เลตทุกตอนมาใส่ไว้ในตอนเดียวเลยครับ โดยเฉพาะข้อคิดที่ผมชอบมาก จนจำมาถึงตอนนี้ นั่นคือไม่ใช่ว่าทุกอย่างมันจะสามารถ perfect ได้เสมอ บางทีความสวยงามของชีวิตเรามันก็คือความไม่สมบูรณ์แบบ หากเราเลิกมองแต่ทุกอย่างในชีวิตมันต้องสมบูรณ์แบบเท่านั้น ห้ามผิดพลาดห้ามล้มเหลว ชีวิตเราก็คงมีแต่ความทุกข์ความกังวลใจ ซึ่งผมมองว่าบางทีปลาและครูสมบูรณ์แบบที่เคอร์เลตเห็น มันก็อาจจะเป็นเพียงภาพหลอนของเขาก็ได้ครับ ที่ตอนแรกเคอร์เลตคิดว่าตัวเองไม่สมบูรณ์แบบ เนื่องจากเขามักทำผิดพลาดอยู่บ่อยๆ แต่พอเขาคิดได้ว่าชีวิตมันไม่ต้องสมบูรณ์แบบ มันก็เลยแสดงออกมาผ่านปลาที่มาบอกเขา และในท้ายที่สุดครูสมบูรณ์แบบก็เลยหายไป พอได้มีโอกาสกลับมาย้อนดูตอนนี้เนี่ยครับ ผมก็รู้สึกคิดถึงปัญหาของยุคนี้เลย ที่ทุกคนมักอวดความสำเร็จกันตั้งแต่อายุยังน้อย และมักชอบเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนที่สมบูรณ์แบบมากกว่า และรู้สึกว่าตัวเองด้อยค่าไม่มีคุณค่าเลยแม้แต่นิดเดียว ทั้งที่ความเป็นจริงเขาอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบขนาดนั้น แต่โลกโซเชียลมันแค่ทำให้คนสร้างภาพที่สมบูรณ์แบบขึ้นมา สารภาพตามตรง เมื่อก่อนผมก็เป็นครับ อิจฉาคนที่อายุเท่ากัน ที่เขาประสบความสำเร็จมากกว่า แต่พอผมโตขึ้น ผมได้คุยกับหลาย ๆ คนที่ผมรู้จัก คุยกับหลาย ๆ คนที่สำเร็จ หรือแม้แต่ได้ไปดูชีวิตของพวกเขา มันก็ทำผมคิดได้ครับ ว่าหลายเรื่องที่เราเห็นผ่านโลกออนไลน์เนี่ย มันเป็นความจริงเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น ตามธรรมชาติของคนเรา มันคงมีน้อยคนครับ ที่จะไม่อวดด้านดีแต่อวดด้านแย่ๆของตัวเองในโลกโซเชียล ส่วนมากก็ต้องเป็นด้านสมบูรณ์แบบ หรือด้านที่ดีๆทั้งนั้น ไม่ต้องดูที่ไหนไกลเลยครับ เอาตัวอย่างเป็นผมก็ได้ ผมอาจจะมีคนดูเป็นร้อยล้าน แต่ถามว่าตัวผมสมบูรณ์แบบดีพร้อมกับทุกคนหรือเปล่าคำตอบคือไม่ได้สมบูรณ์แบบขนาดนั้นครับ สิ่งที่คนดูเห็นมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของชีวิตผม เป็นแค่เศษเสี้ยวเรื่องนึงที่ผมใช้ชีวิตเฉยๆ แต่ในชีวิตด้านอื่นผมก็อาจจะไม่ได้ดีพร้อมขนาดนั้นทำให้ทุกวันนี้ผมมักถือคติอย่างหนึ่งเวลาเห็นโพสต์ในโลกโซเชียลครับ คือผมจะไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ เอาจริงผมไม่เล่นโซเชียลเลยครับ ถ้าไม่ใช่ YouTube ผมมองว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่การมองคนอื่น แต่คือการมองตัวของเราเอง เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยครับ มันไม่มีหรอกมนุษย์คนไหนที่สมบูรณ์แบบ มันทำได้แค่ balance นะครับ ไม่มีทางที่จะดีทุกอย่าง สิ่งที่เรามองเห็นว่าคนอื่นสมบูรณ์แบบมากกว่าเรา แต่ถ้าเรามองอีกมุมเขาอาจจะขาดบางอย่างที่เรามีไปก็ได้ครับ ดังนั้นก็ผมไม่อยากให้ทุกคนเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นมากเกินไปครับ ถ้าเปรียบเทียบเพื่อแข่งขันพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น ผมมองว่าเป็นเรื่องที่ดี แต่ถ้าเปรียบเทียบเพื่อกดตัวเองลง เพื่อทำให้ตัวเองรู้สึกด้อยค่าลง ผมมองว่าอย่าทำเลยดีกว่าครับ และถึงแม้ผมจะบอกเป็นตอนจบ เนื่องจากมันเป็นตอนสุดท้าย แต่มันก็ยังมีอีกตอนที่หลายๆ คนไม่ค่อยรู้นะครับว่ามี อย่างตอน The Fox of Courage ที่ฉายในปี 2014 หรือ 12 ปีหลังต้นฉบับจบ โดยมันเป็นตอนพิเศษสั้นๆ ที่เอาหมาน้อยผู้กล้าหาญกลับมาทำใหม่เป็น CGI และที่สำคัญคือผู้สร้างของเรื่องเคอเรจก็กลับมาทำตอนนี้ด้วย ในเรื่องคร่าวๆเกี่ยวกับเคอเรจตอนนี้ คือมันเริ่มต้นที่เคอเรจได้ไปเจอเครื่องรางลึกลับ พร้อมกับวิญญาณที่คิดมาทวงของสำคัญ อารมณ์ของตอนนี้ก็จะคล้ายๆตอนแผ่นหินฟาโรห์แรมซี่ครับ เพียงแค่หลอนน้อยกว่า เนื้อหาก็ยังคงความเป็นเคอเรจแบบเดิมไว้ จากนั้นเคอเรจก็จะหายไปยาวเลยครับ ไม่มีการสานต่อ เหมือนกับว่าเรื่องราวถูกปิดจบไปแค่นั้น จนกระทั่งล่าสุดปี 2021 เคอเรจก็กลับมาอีกครั้งด้วยการ crossover กับ scooby doo นี่แหละ ที่ทำให้เราได้เห็นเคอเรจกลับมาอีกครั้ง ส่วนใครที่งงว่าทำไม2เรื่องนี้มาเจอกันได้ คือผมต้องขออธิบายแบบนี้ครับ ช่วงหลังๆจนถึงปัจจุบันเนี่ย มันเป็นยุคที่ scooby doo หันมา crossover และไปร่วมมือกับเรื่องต่างๆ มากขึ้นพอดี อย่างก่อนหน้านั้นก็จะมีแบทแมน นักมวยปล้ำ WWE หรือแม้แต่วงดนตรีที่เป็นวงร็อกในชีวิตจริงก็มาอย่างวงคิส มันเลยไม่น่าแปลกใจครับ ที่การ์ตูนดังในตำนานที่มีเนื้อหาเรื่องลี้ลับกับภูตผีปีศาจอย่างเคอเรจจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่หยิบเอามาใส่ แถม2เรื่องนี้ก็เคยเจอกันมาหลายต่อหลายครั้งมากครับ เช่นตัวอย่างโปรโมทที่โคตรเก่าหลัก10ปีหลายๆตัว ซึ่งถึงแม้สุดท้าย crossover นี้มันจะสู้ความเทพความคลาสสิกของภาคต้นฉบับไม่ได้ เพราะต้อง balance ให้ทั้งสองเรื่องมีบทใกล้ๆกัน แต่สำหรับผมก็ทำให้หายคิดถึงเรื่องนี้ไปมากๆ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ ก็แบบที่ผมบอกไป ตอนจบมันไม่ใช่จุดจบของทุกอย่าง เพราะเป็นจุดเริ่มต้นให้อะไรใหม่ๆ ซึ่งถ้าให้ผมให้คะแนนตอนจบของการ์ตูนที่ผมทำในคลิปนี้ ผมขอให้ flapjack ที่ 5 เกาะแคนดี้เลยครับ เพราะมันเป็นตอนจบที่โคตรแปลกเลย แปลกจนผมดู flapjack มาทุกตอน ผมก็ยังคาดไม่ถึงเลยว่ามันจะจบแบบนี้ ต่อมาเรื่อง Camp lazlo ผมให้รูปปั้นลัมปัส5รูปปั้นเลยครับ เป็นตอนจบที่โคตรน่ากลัวและเป็นตำนานมากตอนนี้ ใครจะไปคิดว่าหัวหน้าหมูจะกลายเป็นคนโรคจิต คือมันไม่มีคำใบ้หรืออะไรเลยครับ มาจบไปแบบนี้เลย ถัดมาเรื่องทีนไททันผมให้4เครื่องมือสื่อสารครับ เป็นตอนที่เราถึงการบอกลาได้ลึกซึ้งอีกตอนนึง ผมว่าการที่เราต้องบอกลา การที่เราต้องปล่อยวางมันก็คือแบบนี้นี่แหละ เพราะบางทีเราไม่รู้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นบ้าง บางอย่างมันก็แค่จบ มันก็แค่จากไป ซึ่งมันจบแบบปลายเปิดมากครับ แต่มันก็แค่เปิดไว้ไง ไม่ได้ทำต่อ หักไปเลย1คะแนน ต่อมาเรื่องเคอเรจผมขอให้ที่5หน้ากากอูทีสหนึ่งในตอนที่ให้ข้อคิดดีที่สุดของเรื่อง ผมเชื่อมากๆเลยว่าใครที่ดูตอนนี้อีกครั้ง จะต้องได้รับข้อคิดกลับไปแน่นอน แถมก็แอบใส่ความหลอนมาด้วย เป็นตอนที่ครบทุกรสชาติที่เคอเรจเคยทำมา รวมๆตอนจบของการ์ตูนที่ผมเอามาในคลิปนี้ มันมีแต่ตอนระดับ masterpiece ทั้งนั้น เป็นตอนที่เป็นตำนานของตำนานมากๆ ผมรู้สึกอย่างนึงที่ผมชอบ คือการได้ย้อนกลับไปดูการ์ตูนเก่าๆ ที่ผมเคยดูในวัยเด็ก มันทำให้ผมได้ข้อคิดและความสนุกกลับมามากมาย และผมก็เชื่อมากครับว่าหลายๆคนที่ดูคลิปนี้ อาจจะไม่เคยรู้ว่ามันมีตอนจบด้วยซ้ำคลิปนี้ผมเลยนำตอนจบทั้ง5ตอนมาให้ทุกคนดูกัน ซึ่งแน่นอนว่าในอนาคตก็จะมีคลิปแบบนี้โผล่มาอีก ผมก็ขอฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า